เปิดผลตรวจโควิด-19 วี วิโอเลต หลังไปพื้นที่เสี่ยง จ.ขอนแก่น สืบเนื่องจากกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 เดินทางมาดูคอนเสิร์ตของสาววี วิโอเลต ที่ร้าน จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา ทางด้านนักร้องสาววี วิโอเลต วอเทีย ได้แจ้งทันทีว่าได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ทางด้านวีและทีมงานได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อทันที และจะทำการกักตัว 14 วัน และจะมีการตรวจหาเชื้ออีกครั้งในวันที่ 10 เมษายน 2564 เพื่อความมั่นใจ ล่าสุดเช้าวันนี้ 4 เมษายน 2564 ทางด้านสาววีได้เผยผลตรวจโควิด-19 พร้อมเผยว่า ผลตรวจของเมื่อวานออกมาแล้วนะคะ ไม่พบเชื้อค่ะ ทางทีมงานวงดนตรีก็ไม่พบเช่นกัน วีจะดำเนินการกักตัวจนครบ 14 วัน นับจากวันที่ไปพื้นที่เสี่ยง ก็คือถึงวันที่ 10 เมษายน และทำการตรวจหาเชื้ออีกครั้งในวันนั้นก่อนออกจากการกักตัวค่ะ